มาดูมุมนี้กันครับ
สามารถทดต่อการพิสูจน์ได้
ไปครับ
พี่น้องมาหอดมาถึงท่านในโอกาสหลวงปู่ก็ขอเชิญ
ไปกราบสักการะ
แต่มาหอด
หลวงปู่ครับ
กำลังศรัทธา
สรีระของหลวงปู่
ก็ยกไปเลยกับ
ได้มีบุญบารมีได้เห็นสรีระหลวงปู่นะฮะ
จากโคราชก็ได้เป็นหลวงปู่100 บาท
นี่ก็พระแก้วนะฮะภายในวิหารหลวงปู่เครื่อง ส่วนนี้ก็เป็นปราสาทสระกำแพงใหญ่ กว้าง 49 เมตรนะฮะยาว 67 เมตร
ศาสนาเป็นแหล่งน้ำล้างโบสถ์สงฆ์ ทำให้เป็นสีใส ทำให้ใจเอาขาวดอกทองควรเสมอแบบ
ดูขลังมากเลยครับ
รักษาเจ้าให้เด่นสูง
เป็นหินศิลาแลงทั้งนั้นเลยนะฮะ ก้อนหนึ่งก็น่าจะประมาณสัก60 คูณ 80 เซนนะฮะ วัดสระกำแพงใหญ่นี่เป็นวัดราชนะฮะฝ่ายมหานิกายฮะสร้างขึ้นในระหว่างศาสนาฮินดูและศาสนาพุทธแบบมหายานฮะเดิมเป็นศาสนาในศาสนาฮินดู พุทธโดยได้ขุดพบพระพุทธรูปนาคปกปางสมาธิ สูงเมตร 33 เซนฮะดูแล้วมีมนต์ขลังจริงๆนะครับ สง่างามมาก สวยเด่นสง่างามครับ มุมนี้ก็สวยมากครับ
อยากจะให้หลวงปู่เล่าให้ฟังนิดนึงว่า มีความเป็นมายังไงครับ หลวงพ่อผมที่วัดสระกำแพงใหญ่เริ่มแรก ผมต้องยอมรับ หลวงปู่ได้มาจำพรรษาที่พ.ศ. 2491ตอนนั้นตอนในระหว่าง ปีที่สามอาตมาได้เข้าคำผัน ก็ได้เดินทางเข้ามา สู่ปราสาท กำแพงแล้วก็มา ปรากฏว่าหลวงพ่อนาคปกมี รัศมีเปล่ง ปลั่งรังสีเป็นสีทอง แสงสว่าง